สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบเย็นประจำวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ต้องขอเน้นย้ำเตือนพี่น้องทางภาคใต้เป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะตั้งแต่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ลงไปถึงสงขลา และทางฝั่งอันดามันที่ระนอง พังงาและภูเก็ตขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ สำหรับชาวเรือในบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน คลื่นค่อนข้างสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และสูงกว่า สอง เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จึงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณฝนตกหนักด้วยนะคะ สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางประเทศไทยตอนบน อากาศยังคงเย็นสบายถึงหนาวในตอนเช้า โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยอุณหภูมิจะลดลงได้ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ แต่เนื่องจากมีลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาเสริม ทำให้ยังคงมีฝนเล็กน้อย ถึงฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บ้างประปราย ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง รวมถึงภาคกลางบางส่วน เช่นแถวอยุธยา นครปฐมและราชบุรีค่ะ ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ในช่วงเช้าที่อากาศเย็น แต่ช่วงบ่ายอาจร้อนขึ้นเล็กน้อย และขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก ในช่วงเช้ามืดด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังคงต้องระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้จากสภาพอากาศแห้งในหลายพื้นที่ค่ะ ส่วนเรื่องฝุ่นละอองในช่วงนี้ ทางภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีการสะสมของฝุ่นอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ โดยรวมแล้วสถานการณ์วันนี้คือภาคใต้ต้องเฝ้าระวังฝนหนักและคลื่นลมแรงอย่างใกล้ชิด ขณะที่พื้นที่อื่นๆ ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นไว้ตอนเช้า สลับกับฝนที่เกิดจากความชื้นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดที่ภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนยอดดอยจะหนาวจัดต่ำกว่า สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ทุกท่านติดตามการแจ้งเตือนจากทางราชการอย่างสม่ำเสมอนะคะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งกันนะคะ คือตรงหน้าเราเนี่ยมีเอกสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่ ดูเผินๆก็เหมือนพยากรณ์อากาศทั่วไปที่เราเห็นกันทุกวันเลยค่ะ เป็นของวันพรุ่งนี้ วันเสาร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่พอได้อ่านลงไปในรายละเอียดแล้วเนี่ยเอ่อมันมีเรื่องราวที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ข้างใน มันคือเรื่องของประเทศไทยที่เหมือนจะมีสองฤดูเกิดขึ้นพร้อมกันในวันเดียวเลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาดูกันว่า อะไรคือกลไกเบื้องหลังที่ทำให้ภาคเหนือหนาวจับใจ แต่ภาคใต้กลับต้องเจอฝนตกหนัก มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่
ใช่เลยครับ พอเห็นข้อมูลชุดนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวอย่างที่คลาสสิกมาก แล้วก็ชัดเจนมากๆเลยที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่ระบบอากาศแตกต่างกันสุดขั้วสองระบบมาเจอกัน ภาพรวมที่ข้อมูลนี้บอกเราก็คือ ประเทศไทยตอนบนกำลังถูกปกคลุมด้วยอากาศเย็นๆ แห้งๆแต่ในขณะเดียวกัน
ๆ อืม
พื้นที่ภาคใต้ทั้งหมด กลับกำลังเจอกับลมที่เต็มไปด้วยความชื้นมหาศาลจากทะเล ซึ่งกำลังจะก่อตัวเป็นฝนตกหนัก
โอ้โห
นี่คือภาพของสองขั้วอำนาจทางสภาวะอากาศที่กำลังปะทะกันเหนือแผ่นดินของเราเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ คำว่าสองขั้วอำนาจนี้เห็นภาพเลย งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันที่ต้นตอของเรื่องทั้งหมดก่อนดีกว่าค่ะ อะไรคือตัวการหลักที่ทำให้เกิดภาพแบบนี้ขึ้นมาคะไอ้ความเย็นที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่
ตัวการหลักเลยก็คือสิ่งที่นักอุตุเขาเรียกว่าบริเวณความกดอากาศสูงครับ
ความกดอากาศสูง
ครับ หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ลองนึกภาพก้อนอากาศขนาดมหึมาที่เย็นแล้วก็แห้งมากๆจากทางตอนเหนือของจีนนะครับ
ค่ะ
มันค่อยๆ เคลื่อนตัวแผ่ลงมาเรื่อยๆ จนมาถึงเวียดนามตอนบน แล้วก็เข้าปกคลุมภาคเหนือ ภาคอีสานของไทย รวมไปถึงทะเลจีนใต้ด้วย ก้อนอากาศเย็นนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนพระเอกของเรื่องในฝั่งตอนบนของประเทศ
โอเคค่ะ มวลอากาศเย็นจากจีน เราได้ยินคำนี้กันบ่อยๆ ในช่วงปลายปี แต่ที่ยังสงสัยอยู่ก็คือ แล้วก้อนอากาศเย็นๆ แห้งๆ ที่อยู่ไกลถึงภาคเหนือเนี่ย มันไปสร้างฝนถล่มทลายที่ภาคใต้ซึ่งอยู่ห่างออกไปเป็นพันกิโลเมตรได้ยังไงคะ ดูเหมือนมันจะไม่เกี่ยวกันเลย
นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ มันคือปรากฏการณ์โดมิโนที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศ พอมวลอากาศเย็นที่มีความกดอากาศสูงแผ่ลงมาเนี่ย มันก็เหมือนกับการเอาของหนักๆ ไปวางทับอากาศที่อยู่ข้างใต้ อากาศก็จะถูกดันให้ไหลออกไปด้านข้าง
อ๋อ
การไหลของอากาศนี้เองที่ก่อให้เกิดลมขึ้นมา ในกรณีนี้คือลมตะวันออกที่มีกำลังแรงขึ้น ลมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นผลโดยตรงจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมา
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือปฏิกิริยาลูกโซ่ แล้วลมตะวันออกที่ว่านี่มันทำอะไรต่อคะ
ลมตะวันออกนี้เองครับที่เป็นตัวเชื่อมเรื่องราวทั้งหมด ลองนึกภาพลมนี้เป็นเหมือนสายพานลำเลียงขนาดยักษ์นะครับ
ค่ะ
มันพัดจากทิศตะวันออกข้ามทะเลจีนใต้ ผ่านอ่าวไทย ซึ่งตลอดทางที่มันพัดผ่านผืนน้ำ มันก็หอบเอาไอน้ำและความชื้นจำนวนมหาศาลติดมาด้วย
อืม
แล้วสายพานลำเลียงความชื้นนี้ก็เคลื่อนตัวพุ่งตรงเข้าหาภาคใต้ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นอากาศหนาวที่คนเชียงใหม่รู้สึกในตอนเช้า จริง ๆ แล้วคือตัวการที่ส่งฝนไปให้คนนครศรีธรรมราชในวันเดียวกันนั่นเองครับ
โอ้โห
มันคือสองด้านของเหรียญเดียวกัน
พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ มันคือเครื่องจักรธรรมชาติขนาดใหญ่จริง ๆ งั้นเราไปดูพื้นที่ที่รับความชื้นจากสายพานลำเลียงนี้ไปเต็มๆกันก่อนเลยดีกว่า ภาคใต้ ในข้อมูลมีคำเตือนตัวใหญ่ ๆ เลยว่า ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ฟังดูน่ากังวลนะคะ
น่ากังวลจริง ๆ ครับ เพราะคำว่าฝนตกหนัก และฝนตกสะสมเนี่ย มันหมายถึงความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้
ค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาและที่ลุ่มต่ำต่างๆ ซึ่งถ้าเราดูรายละเอียดในข้อมูล จะเห็นว่าฝั่งอ่าวไทยหรือภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะได้รับผลกระทบหนักที่สุด
ในข้อมูลระบุตัวเลขไว้ชัดเจนเลยว่า ฝั่งอ่าวไทยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ตัวเลขนี้มันสูงมากเลยนะคะ
สูงมากครับ
แทบจะเรียกได้ว่าตกเกือบทั้งภาคเลย โดยเฉพาะที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง แล้วก็สงขลา สำหรับคนในพื้นที่เปอร์เซ็นต์สูงขนาดนี้มันหมายถึงอะไรในชีวิตประจำวันของพวกเขาคะ
ร้อยละ เจ็ดสิบ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในวันนั้นเลย สำหรับชาวประมงอาจจะหมายถึงการต้องนำเรือเข้าฝั่งและงดออกทะเล เพราะคลื่นลมจะแรงมาก
อืม
สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพารา ก็หมายถึงการกรีดยางไม่ได้ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดหรือริมถนน ก็ต้องลุ้นกันตัวโก่งว่าจะตั้งร้านได้ไหม มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างจริง ๆ ครับ
แต่มีจุดหนึ่งที่สังเกตเห็นแล้วก็สงสัยนะคะ ทำไมฝั่งอ่าวไทยถึงมีโอกาสเจอฝนตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่พอข้ามไปฝั่งอันดามัน ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันมาก กลับมีโอกาสเจอฝนแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง โดยเน้นไปที่ระนอง พังงา ภูเก็ต ทำไมมันถึงต่างกันได้ขนาดนั้นคะ อ๋อ เทือกเขา
ใช่ครับ อย่างที่เราคุยกันว่า ลมตะวันออกพัดเอาความชื้นมาจากอ่าวไทย มันจึงปะทะเข้ากับชายฝั่งอ่าวไทยแบบเต็มๆทำให้ฝนตกหนักที่ฝั่งนี้ แต่ก่อนที่ลมนั้นจะข้ามไปถึงฝั่งอันดามันได้ มันต้องยกตัวข้ามแนวเทือกเขาที่ทอดยาวอยู่ตรงกลางของภาคใต้ก่อน
ค่ะ
ซึ่งในกระบวนการยกตัวข้ามภูเขานี้เอง ที่มันได้คายความชื้นส่วนใหญ่ออกมาเป็นฝนไปแล้ว พอข้ามไปถึงฝั่งอันดามัน ความชื้นในอากาศก็เลยเหลือน้อยลง ฝั่งอันดามันจึงกลายเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเขตเงาฝน หรือ Rain Shadow ไปโดยปริยายครับ
สุดยอดเลยค่ะ มีรายละเอียดทางภูมิศาสตร์ซ่อนอยู่ด้วย และแน่นอนว่าพอฝนตกหนักบนบก ในทะเลก็คงไม่สงบแน่ ๆ ข้อมูลเตือนเรื่องคลื่นลมว่ายังไงบ้างคะ
ชัดเจนมากครับ ข้อมูลบอกว่าบริเวณอ่าวไทยคลื่นจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร แต่ต้องขีดเส้นใต้ สอง เส้นเลยว่า ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร
มากกว่า สอง เมตร
ครับ ซึ่งความสูงระดับนี้สำหรับเรือประมงขนาดเล็กหรือเรือท่องเที่ยว ถือว่าอันตรายอย่างยิ่งยวด เพราะคลื่นสามารถก่อตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนไม่ทันตั้งตัว
ค่ะ
คำแนะนำที่ว่าควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จึงไม่ใช่แค่คำแนะนำแต่เป็นคำเตือนที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพภาคใต้ที่ชุ่มฉ่ำจนน่าเป็นห่วงแล้ว ทีนี้ลองย้อนกลับไปที่ต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดกันบ้าง ในขณะที่ความชื้นถูกลำเลียงลงใต้จนหมด เกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่ตอนบนของประเทศคะ ที่ซึ่งมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมอยู่เต็มๆ มันจะแห้งแล้งไปเลยหรือเปล่า
ก็ต้องบอกว่าคนละเรื่องกับภาคใต้เลยครับ สภาพอากาศทางตอนบนจะถูกกำหนดโดยคุณสมบัติของมวลอากาศเย็นล้วนๆ นั่นก็คือ เย็นและแห้ง
เย็นและแห้ง
ครับ เริ่มจากภาคเหนือก่อนนะครับ พยากรณ์บอกว่าอากาศจะเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่แถวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส แต่ถ้าใครอยู่บนยอดดอยอย่างดอยอินทนนท์ อันนี้คือหนาวจัดของจริง อุณหภูมิอาจจะดิ่งลงไปได้ถึง หก องศาเซลเซียสเลยทีเดียว
หก องศา โห นี่คืออากาศที่คนกรุงเทพได้แต่ฝันถึงเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่คนบนดอยคงต้องดึงเสื้อกันหนาวตัวหนาที่สุดออกมาใส่ ส่วนคนทางภาคอีสานก็คงได้สัมผัสอากาศเย็นๆเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ภาคอีสานก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าเช่นกัน และที่น่าสนใจคือข้อมูลระบุว่าอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาด้วย
อ๋อ เย็นลงไปอีก
ครับ ต่ำสุดจะอยู่ราวๆ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศา ส่วนบนยอดภูกระดึง ภูเรือ ก็จะหนาว ต่ำสุดประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศา นี่คือภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงปลายปีที่หลายคนนึกถึงเลยครับ อากาศเย็นๆ มีหมอกในตอนเช้า
ซึ่งพออากาศเป็นแบบนี้คำเตือนก็เปลี่ยนไปคนละแบบกับภาคใต้เลย ในข้อมูลเตือนเรื่องการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก และที่สำคัญคือ ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศแห้ง คือจากที่ต้องระวังน้ำท่วมกลายเป็นต้องมาระวังไฟไหม้แทนเลย
ถูกต้องครับ เพราะความแห้งคือผลพวงโดยตรงจากมวลอากาศเย็น ความชื้นในอากาศต่ำมาก วัสดุต่างๆ ก็จะแห้งกรอบและติดไฟง่ายขึ้น การเผาในที่โล่งแจ้งในช่วงนี้จึงอันตรายมาก แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจซ่อนอยู่ในข้อมูลของภาคเหนือและอีสานนะครับ
ค่ะ
แม้ภาพรวมจะเย็นและแห้ง แต่ข้อมูลกลับบอกว่ายังมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเกิดขึ้นได้ด้วย
อ้าว เป็นไปได้อย่างไรคะ ในเมื่ออากาศมันแห้ง แล้วฝนมาจากไหน มันดูขัดแย้งกันเองนะคะ
จุดนี้แหละครับ ที่แสดงให้เราเห็นแนวปะทะของสองขั้วอำนาจที่เราคุยกันตอนต้น
อ๋อ
ฝนเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในบางพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างและอีสานตอนล่าง เป็นผลมาจากปลายสายพานลำเลียงความชื้น หรือลมตะวันออกนั่นแหละครับ ที่มันพยายามจะพัดขึ้นไป แต่ก็ไปเจอกับกำแพงของมวลอากาศเย็นที่ขวางอยู่พอดี
ค่ะ
เมื่อความชื้นเจอกับความเย็นมันก็เลยควบแน่นกลายเป็นฝนโปรยๆ หรือฝนละอองเล็กน้อยในบริเวณรอยต่อนั้นได้ เป็นเหมือนสมรภูมิขนาดจำย่อมของอากาศร้อนชื้นกับอากาศเย็นแห้งเลยครับ
ละเอียดมากจริง ๆ ค่ะ ทำให้เห็นภาพการต่อสู้กันของมวลอากาศเลย งั้นเราขยับลงมาดูพื้นที่ตรงกลางสมรภูมิหลักกันบ้างดีกว่าภาคกลางกับกรุงเทพ ที่อยู่ระหว่างอิทธิพลความหนาวจากข้างบน กับความชื้นจากข้างล่างพอดี อากาศแถวนี้จะเป็นแบบไหนคะ จะเรียกว่าเป็นอากาศที่สับสนได้ไหม
จะเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลแบบผสมผสานก็ได้ครับ
ค่ะ
อย่างภาคกลางก็จะได้อานิสงส์จากอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศา แต่ในขณะเดียวกันก็โดนหางเลขของความชื้นไปด้วย ทำให้มีโอกาสเกิดฝนได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
อ๋อ มีฝนด้วย
ครับ โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ใกล้ทะเลหน่อยอย่างสมุทรสงคราม นครปฐมหรืออยุธยา ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลก็คล้ายๆกันครับ คือมีโอกาสเจอฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อุณหภูมิก็อยู่กลางๆ ต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศา ไม่ได้หนาว แต่ก็ไม่ถึงกับร้อนชื้นเหมือนภาคใต้
แม้ในสภาพอากาศแบบกึ่งกึ่งกลางๆ แบบนี้ มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ข้อมูลหยิบยกขึ้นมา และน่ากังวลไม่แพ้กันเลย นั่นคือเรื่องฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ข้อมูลบอกว่า ภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก ยังคงมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง สงสัยว่าในเมื่อพอมีฝนตกลงมาบ้างทำไมมันไม่ช่วยชะล้างฝุ่นออกไปให้หมดล่ะคะ
นั่นเป็นความเข้าใจที่ถูกเพียงครึ่งเดียวครับ ฝนที่ตกเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ และเป็นฝนปรอยๆ เนี่ย มีกำลังไม่มากพอที่จะชะล้างฝุ่นปริมาณมหาศาลในอากาศได้ แต่ปัจจัยที่สำคัญกว่านั้นเกี่ยวข้องโดยตรงกับมวลอากาศเย็นที่เราคุยกันครับ
อืม
มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม มันมีน้ำหนักมากและมีความหนาแน่นสูง มันจึงทำตัวเหมือนฝาชี หรือโดมที่มองไม่เห็น
เหมือนฝาชี
ใช่ครับ กดทับอากาศที่อยู่ข้างล่างเอาไว้ทำให้ลมสงบ อากาศไม่ไหลเวียนถ่ายเท ฝุ่นควันที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจราจรหรือโรงงานอุตสาหกรรม ก็เลยถูกขังอยู่ใต้โดมนี้ ไม่สามารถลอยขึ้นไปไหนได้
หมายความว่าอากาศเย็นๆ สบายๆ ที่เราชอบกันนี่แหละ คือตัวการที่ทำให้ฝุ่นมันติดกับอยู่กับเราไปไหนไม่ได้
ถูกต้องครับ มันเป็นเหมือนดาบสองคม
โอ้โห
เราได้อากาศที่เย็นสบาย แต่เราก็ต้องแลกมากับคุณภาพอากาศที่แย่ลง เพราะฉะนั้นสภาพอากาศแบบนี้จึงเป็นภาวะที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ชอบมากที่สุดเลยครับ คือเย็น ลมสงบและแห้ง มันคือสภาวะที่เอื้อต่อการสะสมตัวของมลพิษอย่างสมบูรณ์แบบ
เข้าใจเลยค่ะ พอจะเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ถ้าให้สรุปเรื่องราวของสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้นะคะ มันก็เหมือนกับว่าประเทศไทยมีบุคลิกที่แตกต่างกันสุดขั้วสองแบบในคนคนเดียวเลย ภาคใต้กำลังอยู่ในหมวดมรสุมเต็มรูปแบบต้องรับมือกับฝนหนักคลื่นลมแรง
ครับ
ที่เกิดจากลมตะวันออกซึ่งขนความชื้นมาให้ไม่หยุดหย่อน ในขณะที่ภาคเหนือกับอีสานกำลังอยู่ในหมวดฤดูหนาวแสนโรแมนติก อากาศเย็นสบายมีหมอกจางๆ ซึ่งเป็นผลมาจากมวลอากาศเย็นจากจีน ส่วนภาคกลางกับกรุงเทพก็เป็นเหมือนคนกลางที่สับสนเล็กน้อย ได้รับผลกระทบจากทั้งสองฝั่ง
นี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขและสัญลักษณ์ แต่มันคือภาพถ่าย snapshot ที่ยอดเยี่ยมมาก
อืม
มันแสดงให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมว่า ระบบอากาศขนาดใหญ่ระดับทวีปอย่างมวลอากาศเย็น สามารถสร้างปฏิสัมพันธ์กับปัจจัยในระดับภูมิภาค อย่างความชื้นจากทะเล จนเกิดเป็นสภาพอากาศที่หลากหลายและแตกต่างกันสุดขั้วได้อย่างไร ภายในประเทศเดียวกัน และในเวลาเดียวกัน มันทำให้เราตระหนักว่าอากาศที่เราหายใจอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ถูกกำหนดโดยปัจจัยรอบตัวเราเท่านั้น แต่เป็นผลลัพธ์ของระบบที่ใหญ่และเชื่อมโยงกันไปไกลกว่าที่เราคิดมากครับ
และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยในวันนี้ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยค่ะ ข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้ เป็นเพียงภาพถ่ายของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเท่านั้น แต่ถ้าเราลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา เราจะเจอข้อมูลอีกมหาศาลเลย ทั้งพยากรณ์ล่วงหน้า เจ็ด วัน
ครับ พยากรณ์รายเดือน
ใช่ค่ะ ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม หรือแม้แต่แบบจำลองคอมพิวเตอร์ความเร็วสูงที่เรียกว่า เอช พี ซี ซึ่งมันฉายภาพอนาคตที่ยาวไกลกว่านี้มาก
ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นอาจจะบอกเล่าเรื่องราวที่ใหญ่กว่าที่เราเห็นในวันนี้ได้
ใช่เลยค่ะ และนี่คือคำถามที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันต่อ หากเรามองภาพถ่ายสภาพอากาศของวันพรุ่งนี้ ผ่านเลนส์ของข้อมูลระยะยาวเหล่านั้น มุมมองของเราจะเปลี่ยนไปไหมคะ เราจะเห็นว่าการที่ภาคเหนือหนาวจัด และภาคใต้ฝนตกหนักในวันเดียวกันนี้ เป็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราว หรือเราจะเริ่มเห็นว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบขนาดใหญ่ที่กำลังเกิดบ่อยขึ้น รุนแรงขึ้น และอาจจะกลายเป็นความปกติใหม่ของสภาพอากาศในเดือนธันวาคมของประเทศไทยไปแล้วกันแน่คะ